สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริโฉม พรหมโฉม นิติกรชำนาญการ กลุ่มงานพัฒนากฎหมาย สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา การเสนอร่างพระราชบัญญัติ การรายงานการปล่อยและการเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม พ.ศ. มีเหตุผลเนื่องจากการพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาทำให้มีการใช้สารเคมีในการผลิตทางอุตสาหกรรม การเกษตร และการบริการต่างๆ เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีการปล่อยสารพิษสู่สิ่งแวดล้อมตลอดเวลา พื้นที่หลายแห่งจึงกลายเป็นแหล่งกำเนิด และแหล่งรองรับสารมลพิษ การตรากฎหมายเพื่อพัฒนาระบบการรายงานข้อมูลการปล่อยและการเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม จึงเป็นมาตรการสำคัญที่จะช่วยให้ภาครัฐ มีฐานข้อมูลสารมลพิษที่ครอบคลุม และเป็นระบบอันจะช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพ แก่หน่วยงานของรัฐ ในการประเมินสถานการณ์ปัญหามลพิษได้อย่างถูกต้อง มีข้อมูลที่ดีเพื่อประกอบการวางแผน การป้องกันสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ และสามารถจัดการปัญหาตั้งแต่ต้นทางได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมทั้งเป็นการรับรองสิทธิของประชาชน ในการเข้าถึงข้อมูลและมีส่วนร่วมในการคุ้มครอง ส่งเสริม และรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันสภาผู้แทนราษฎรได้มีมติรับหลักการในวาระที่ 1 แล้ว ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในส่วนของข้อมูลสำหรับประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวของวุฒิสภา สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจึงมีความประสงค์ ขอสัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการจาก ท่านชีวภาพ ชีวธรรม ประธานคณะกรรมาธิการ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภา เชิญรับชมได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตนะฮะ
พวกเรานะคะก็เป็นทีมงานจากสำนักกฎหมายสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาค่ะซึ่งมีภารกิจประการหนึ่งนั่นก็คือการจัดทำเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับต่างๆที่จะเข้าสู่การพิจารณาของวุฒิสภาค่ะ
ครับ
โดยการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะก็เป็นการสัมภาษณ์เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติการรายงานการปล่อยและการเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมพศ ซึ่งเสนอโดยคุณกมลทัศน์กิติสุนทรสกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนกับคณะและมีร่างพระราชบัญญัติในทำนองเดียวกันซึ่งประชาชนเป็นผู้เสนอมาด้วยนะคะซึ่งร่างพระราชบัญญัติทั้งสองฉบับค่ะก็ได้ผ่านการรับหลักการของสภาผู้แทนราษฎรแล้วและจะนำเข้าสู่การพิจารณาของวุฒิสภาเมื่อพิจารณาผ่านการพิจารณาไปแล้วนะคะโดยในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะทางสำนักกฎหมายค่ะก็ได้รับเกียรติจากท่านชีวภาพชีวธรรมประธานคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภา
ครับ ครับ ครับ
ในฐานะคณะกรรมาธิการค่ะที่ได้รับมอบหมายจากท่านประธานวุฒิสภาให้พิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นการล่วงหน้าตามข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาข้อ 119 นะคะทั้งนี้ค่ะเพื่อนำข้อมูลที่ได้รับค่ะมาจัดทำเอกสารประกอบการพิจารณาของวุฒิสภาต่อไปค่ะ โดยในการสัมภาษณ์นะคะก็จะมีดิฉันค่ะนางสาวเพลินตาตันรังสรรค์เป็นผู้บังคับบัญชากลุ่มงานพัฒนากฎหมายและนางสาวสิริโฉมพรหมโฉมค่ะนิติกรชำนาญการกลุ่มงานพัฒนากฎหมายเป็นผู้ดำเนินการสัมภาษณ์ ทั้งนี้ในการสัมภาษณ์นะคะจะมีประเด็นทางคำถามค่ะทั้งจากตัวร่างพระราชบัญญัติและก็จากประเด็นอภิปรายในชั้นสภาผู้แทนราษฎรด้วยซึ่งดิฉันขออนุญาตเริ่มที่ประเด็นจากร่างพระราชบัญญัติคำถามแรกนะคะ
ครับผมเชิญเลยครับขอบคุณมากครับครับ
คำถามแรกค่ะจะขออนุญาตสอบถามนะคะว่าปัญหาอุปสรรคเหตุผลตลอดจนความจำเป็นนะคะในการเสนอร่างพระราชบัญญัติการรายงานการปล่อยและการเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมพศค่ะ
คืออย่างนี้ฮะ ต้อง ทราบสภาพปัญหามันก่อนนะฮะ คืออย่างนี้ประเทศไทยเราเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย เรามีพระราชบัญญัติหลายตัวนะที่เกี่ยวข้องกับที่จะกำกับดูแลไอ้เจ้ามลพิษพวกนี้ ไอ้ตัวที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยที่พรบฉบับนี้พูดถึงเนี่ยก็คือพูดถึงมลพิษ ทีนี้มลพิษตัวนี้เขามุ่งเน้นไปเรื่องของสารเคมี ถูกไหม มลพิษเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีหลายตัวอย่างเช่นมลพิษทางเสียงใช่ไหมโรงงานปล่อยเสียงดังผิด เกินมาตรฐานก็ต้องดำเนินการ อันที่สองมลพิษน้ำเนี่ยน้ำเสียที่ปล่อยมานะอันที่สามเนี่ยมีทั้งมลพิษทางสายตาก็มีนะ อันที่สี่เนี่ยก็คือมลพิษจากไอ้พวกสารเคมีอะไรพวกนี้ที่มันปนเปื้อนเนี่ย ทีนี้ไอ้สารเคมีที่มันปนเปื้อนพวกนี้ที่พระราชบัญญัติรายงานการปล่อยและเคลื่อนย้ายสารพิษเนี่ยสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ย มุ่งเน้นเนี่ยมันก็จะมาจากหนึ่ง จากการผลิต สิ่งที่เหลือจากการผลิตอย่างเช่นการผลิตรถยนต์นะมันก็จะมีกรดมีอะไรเหลือมาการผลิตปุ๋ยมันก็จะมีอะไรเหลือออกมาหรือคือผลิตอะไรบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่บางทีเราอาจจะไม่คุ้นหรอกอย่างไอ้พวกเนี่ยคอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีไอ้ส่วนที่มันเป็นสารพิษที่เหลือออกมา ทีนี้สารพิษพวกนี้มันจะอันตราย การไปกำจัดไปทำอะไรมันเนี่ยมันต้องมีขั้นตอนมีวิธีใช่ไหมแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังกำกับดูแลไม่ได้มันก็เอาไปแอบทิ้งกันนะ เห็นไหม มันจะมีบริษัทที่มี ISO ระดับนี้ระดับนี้ ต้องรับกำจัดก็ไม่ได้เอาไปทิ้งจริงๆเอาไปทิ้งในป่าในไร่มันสำปะหลังเอาไปซุกในดินตามที่เราเห็นใช่ไหม อีกอันนึงคือสารพิษพวกนี้มันนำเข้ามาจากต่างประเทศใช่ไหม ทีนี้การนำเข้ามาเนี่ยมันก็ อย่างนี้ก็มีไอ้พวกนักธุรกิจอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ทำเกี่ยวกับพวกรีไซเคิลเนี่ย เห็นสารพิษที่ในต่างประเทศเนี่ยที่เขาทิ้งหรือไปซื้อมาเนี่ย บางอย่างเนี่ยมันมีเศษของทองทองคำขาวก็เอาเข้ามาไงมาหลอมมาแปลงร่าง ถูกไหมแต่มันไม่ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายไงไม่เข้าตามตอกออกตามประตูผมจะชอบใช้คำพูดแบบนี้ นะจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นเอง สองก็เกิดจากนำเข้ามาถูกบ้างไม่ถูกบ้างอันที่สามเนี่ยไอสารพิษพวกนี้มันก็มีแหล่งกำเนิดซึ่งอาจจะมาจากส่วนราชการเองก็ทำให้เกิดขึ้นก็ได้ก็มีนะ ว่าในกระบวนการบางอย่างนะ มันก็อาจจะมีไอสารที่ก่อให้เกิดมลพิษพวกนี้ขึ้นมาได้ก็มี อันที่สามอันที่สี่นี่มันอาจจะเกิดจากธรรมชาติจากภัยพิบัติอะไรก็ว่าไป ทีนี้ต้องเข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศเราเนี่ยให้ความสนใจนะเรื่องในการที่จะควบคุมดูแลไอ้เรื่องนี้ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 เนี่ยมันจะมีกฎหมายขึ้นสัก 3-4 ฉบับ อันตัวแรกคือพรบส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเราจะได้ยินแน่ๆ 2535 ในปีนั้น อันนี้สำคัญยังไงอันนี้ก็คือที่กรมควบคุมมลพิษใช้อยู่ไง โรงงานนี้ปล่อยน้ำเสียมาแค่นี้ไม่ได้นะ จะตั้งโรงงานแบบนี้ต้องมี EIA นะ จะไอ้นี่จะ อะไรอ่ะ จะทำอะไรต่ออะไรมันจะคุมสิ่งแวดล้อมโดยกว้างนึกออกไหม คือไอ้สิ่งแวดล้อมเนี่ย มันค่อนข้างจะกว้างนะในระดับที่เรามองมันจะเป็นทั้ง ทางด้านกายภาพชีวภาพนะเศรษฐสังคมมนุษย์อะไรเนี่ยมันมีประมาณสัก4ด้านใหญ่ๆ ทีนี้เขาก็พยายามสร้างกฎหมายขึ้นมากำกับดูแลไม่ให้คนเนี่ยปล่อยมลพิษเข้าใจได้แหละมันต้องมีโรงงาน มันต้องมีกิจกรรมของมนุษย์แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยไอ้การที่จะปล่อยของเสียออกมาเนี่ยต้องได้รับการควบคุมนึกออกไหม ยอมให้มีโรงงานให้มีกิจกรรมได้ มีรีสอร์ทมีโรงแรมได้แต่น้ำเสียต้องออกมาเท่านี้นะมีระบบแบบนี้มี EIA นะนั่นคือกฎหมายตัวแรกอีกตัวหนึ่งคือพรบ สาธารณสุขก็จะพูดอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม น้ำต้องเท่านี้เสียงต้องเท่านี้ก็จะเป็นตัวควบคุมเกิดในปีพ.ศ. 2535 เหมือนกันอีกตัวหนึ่งคือพระราชบัญญัติควบคุมโรงงานปีพ.ศ. 2535 เหมือนกัน ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะคุมไงโรงงานต้องทำยังไงขออนุญาตยังไง จะเห็นว่าเราเนี่ยมีพระราชบัญญัติพวกนี้นะ อยู่หลายตัวแล้วทีนี้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมอยากจะพูดอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วประเทศไทยให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก มีพระราชบัญญัติหลายตัวแต่ว่าก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ยังเห็นใช่ไหมมันยังออกหลุดออกไปซุกที่นู่นซุกที่นี่ขุดดินลงไปเจอ เอาไปซุกไว้ในป่ามันเนี่ยแหละคือปัญหา ถามถ้าผมถามผมเนี่ยว่าเห็นด้วยไหมกับพระราชบัญญัติผมเห็นด้วย แต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าต้องหันกลับไปดูไอ้ 4-5 ฉบับที่เรามีอยู่เนี่ย มันบังคับใช้ไม่ได้ มันยังมีช่องโหว่ช่องว่างอันนี้คือสภาพปัญหานะนี่แค่สภาพปัญหานี่เล่ากันยาวเลย นี่ต้องหันไปดูว่ากฎหมายมันมีอยู่แต่รัฐทำไมปล่อยให้มันเอาอันนี้ผมพยายามจะพูดก่อนว่ากฎหมายเรามี แต่การบังคับใช้มันไม่สำเร็จผลต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะแต่กรณีเรื่องไอ้พรบการปล่อยการเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นตัวถึงกับไปกำกับไปคุมในลักษณะ ขั้นตอน การปล่อย นะ ขั้นตอนการเกิดแต่เป็นเรื่องของการรายงานมันจะมีส่วนหนึ่งคือรายงานนะรายงานคุณต้องรายงานกฎหมายเท่านี้เน้นว่าเฮ้ยต้องรายงาน รายงานอะไรบ้างล่ะก็ว่ากันไปตามที่คณะกรรมการกำหนด ให้รายงานว่าปล่อยเท่าไหร่ เคลื่อนย้ายเท่าไหร่กักเก็บเท่าไหร่ อันนี้มันเหมือนกับเป็นแค่เป็นพรบที่ใช้บังคับเรื่องข้อมูลเอง คือมันมีโรงงานอยู่เป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนในประเทศไทย แต่ละที่นะซึบนอกจากโรงงานผลิตแล้วก็ยังเป็นโรงงานที่นำเข้ามาเพื่อขายต่อนะหรือเป็นโรงงานที่มาบำบัดหรือเป็นโรงงานที่มาทำเป็นลักษณะรีไซเคิล ก็นั่นหมายถึงว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่ทราบเลยไงว่าโรงงานพวกนี้แท้จริง มีการปล่อยเท่าไหร่เคลื่อนย้ายอะไรบ้างซึ่งตรงนี้มันก็น่าน้อยใจ ทีนี้ก็เลยต้องมีการตรา ร่างพระราชบัญญัติตัวนี้ออกมาเพื่อ มีการที่จะต้อง ได้รับข้อมูลที่แท้จริงจากการปล่อยการเคลื่อนย้ายนะแล้วก็ในพระราชบัญญัติตัวนี้ ก็ยังเหมือนเดิมยังให้กระทรวงทรัพย์โดยกรมควบคุมมลพิษเป็นพนักงานที่ตามกฎหมาย เสร็จแล้วก็มีองค์การบริหารส่วนตำบลน่ะก็คืออบต.เป็นอีกซีกหนึ่งเป็นอีกขาหนึ่งสองขาจะเห็นว่ามีแค่สองหลักใหญ่ๆเท่านั้น ของกฎหมายฉบับนี้ นะอันนี้คืออยากให้เห็นว่า สภาพปัญหาของมันทำไมจะต้องมีกฎหมายตรงนี้ก็คือที่ผ่านมาเราไม่รู้เลยไง สองรู้ก็อาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่แท้จริง วินโพเซสอันนี้เอ่ยชื่อได้เพราะโดนฟ้องอะไรอุตลุดไอ้พรบตัวนี้มันก็เป็นสิ่งดีที่จะให้รัฐมีข้อมูลตรงนี้ไปกำกับดูแลแต่เพียงต้องมาตั้งคำถามว่า มันจะได้ข้อมูลที่แท้จริงไหม ลุ่มลึกไหม มันจะนำไปสู่การปฏิบัติที่ทำได้จริงตามสาระสำคัญของกฎหมายตรงนี้ไหมครับ
ค่ะ
นะ
ก็ต่อยอดค่ะเมื่อสักครู่ท่านบอกว่าท่านก็เห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้แต่ว่าเราจะวางหลักการยังไงให้มันมีประโยชน์นะคะก็มาสู่ประเด็นคำถามต่อมาเลยค่ะว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะควรมีหลักการและสาระสำคัญอย่างไรนะคะเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนเศรษฐกิจและสังคมจากการตรากฎหมายฉบับนี้ค่ะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ ก็จริงๆอย่างที่บอกย้อนไปคืออย่างนี้วันนี้ผมไม่อยู่ตรงนี้ ก็จะเห็นว่ามันมีกฎหมายเข้ามาที่วุฒิสภาอยู่ตลอด วันนี้ประเทศไทยเนี่ยมันมีกฎหมายสักน่าจะพร้อมกฎกระทรวงพร้อมอะไรเนี่ยเป็นหมื่นนะ มันมีกฎหมายมันต้องบังคับใช้ได้ บังคับใช้ได้เสร็จยังไม่พอนะมันจะต้องมีบุคลากรที่มี ความรู้ความสามารถ นะ มีความรู้ความสามารถเสร็จคือสอดคล้องกับกฎหมายกับหน่วยงานเนี่ย อันที่สามคืออะไรไอ้บุคลากรพวกนี้ต้องมีจิตวิญญาณ อันที่สี่เนี่ยนะ มันมีกฎหมายเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะต้องมีหน่วยงานที่รับผิดชอบบังคับใช้นะ ปัจจุบันเนี่ยจะมีกฎหมายหลายฉบับที่มันพอมันสร้างขึ้นมาแล้วมันไม่มีใครเป็นเจ้าภาพที่เขาถามว่าเฮ้ยแล้วใครเป็นเจ้าภาพ บางหน่วยเนี่ยก็รู้อยู่นะว่าเฮ้ยกฎหมายอันเนี้ยเป็นของเราแต่ก็ไม่ไปบังคับใช้ไม่อะไรคือไม่เป็นเจ้าภาพอ่ะเขาให้เป็นเจ้าภาพไม่เป็นเจ้าภาพอะไรเงี้ยนะ ทีนี้กรณีไอ้กฎหมายตัวเนี้ยนะผมก็มองว่าถ้าเกิดว่ามันทำได้ตามมันมีไม่กี่มาตราไม่กี่หมวดเนี่ย ถ้าสามารถทำได้ตรงนี้แล้วก็หน่วยงานหลักๆก็คือกรมควบคุมมลพิษ องค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศนะ เป็นอย่างที่ผมบอก 3-4 ประเด็นเนี่ย มีบุคลากรที่มีความพร้อม พร้อมไม่ใช่พอนะไม่ใช่เก่งอย่างเดียวนะเก่งอย่างเดียวก็อยู่กับเจ้าเฝ้ากับเรือน นะต้องมีจิตวิญญาณเนี่ย นะจิตวิญญาณอะไรบ้างก็ไปว่ากันไป อันที่สามเนี่ย ก็จะต้อง บริหารจัดการให้มันสอดคล้องกับบริบททุกอย่างอะที่มันเกี่ยวข้องอะประมาณ 3-4 ประเด็นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ต้องการ แล้วถ้าทำได้ตามนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเพราะผมอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องข้อมูลตรงนี้ มันจะเป็นข้อมูลเชิงลึกข้อมูลเชิงที่จะต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ กฎหมายฉบับนี้ จะเห็นว่ามีส่วนหนึ่งที่เขาเขียนไว้ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้นั่นคือการให้พี่น้องประชาชนมีส่วนตัดสินใจส่วนรับรู้รับทราบ ว่าโรงงานตรงนี้ใกล้บ้านเรามีโรงงานอะไรอยู่บ้างวะซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้เฮ้ยมีโรงงานผลิตไอ้วัตถุระเบิดอยู่ด้วย ไอ้สารเคมีอะไรอ่ะเหมือนพลุเพื่ออะไรเงี้ยที่มันระเบิดทีเงี้ยก็ตายกันทั้งหมู่บ้านอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ แล้วจะได้ติดตามได้อะไรสถานการณ์สองเนี่ยมันก็ได้เป็นการมีส่วนในการบริหารจัดการนะเฮ้ยเราไม่อยากให้มาตั้งตรงนี้มันใกล้บ้านฉันไปตั้งที่อื่นหรือที่ตรงไหนที่เหมาะสมอะไรเงี้ยมันก็อันนี้คือส่วนหนึ่งซึ่งกฎหมายฉบับนี้เปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการได้รับทราบเรื่องข้อมูลเรื่องข่าวสารอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็กฎหมายฉบับนี้ถ้า มันสร้างออกมาได้ โดยมีความพร้อมของสองหน่วยใหญ่ๆนะผมขออนุญาตนะ คือกรมควบคุมมลพิษใช่ไหมอบต.ยิ่งน่ากังวลใหญ่ อบต.ก็ย้อนไปข้อที่หนึ่งที่บอกไง ความพร้อมความของทีมงานก็คือความตรงอ่ะใช่ไหม กรมควบคุมมลพิษ ให้เป็นหน่วยงานหลักนะ ที่จะมารับผิดชอบเรื่องไอ้เจ้าพรบตัวนี้ ก็ยังมีคนไม่พออยู่แล้วเพราะว่าปัจจุบันเองเนี่ย ในการบังคับใช้กฎหมายเช่นไปตรวจไอ้น้ำเสียตามแหล่งอะไรก็ยังไม่พอเลยใช่ไหมมันต้องอย่างนี้วันนี้ถ้ามีกฎหมายตัวนี้ออกมาเนี่ย2 หน่วย 3 หน่วยหรือที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องเสริมกำลังเข้าไป ไม่งั้นไอ้กฎหมายตัวนี้มันก็จะออกมาเหมือนอย่างกฎหมายที่ผมพูดถึงไงมันก็จะบังคับใช้ไม่สำเร็จผลนะฮะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ในประเด็นคำถามจากการอภิปรายในชั้นสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
ฮะ
ค่ะ ท่านเห็นว่าการกำหนดให้บุคคล นิติบุคคล หรือหน่วยงานของรัฐ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษ ต้องจัดทำรายงานข้อมูลการปล่อยและการเคลื่อนย้ายสารมลพิษ ต่อกรมควบคุมมลพิษ เพื่อจัดทำเป็นฐานข้อมูลกลางที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้โดยสะดวกนั้น เป็นกลไกที่ก่อให้เกิดความโปร่งใส การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย และป้องกันปัญหาสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ต้นทางได้หรือไม่อย่างไรค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีฮะถ้าทำได้นะ เพราะอย่างนี้ ไอ้หลักการแบบนี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นผมยกตัวอย่างย้อนไปที่ไอ้พรบส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมปี 35เนี่ยวันนี้กฎหมายตัวนี้จะให้จัดทำรายงาน เพื่อความโปร่งใสโดยเนี่ยเรื่องของการปล่อย กับการเคลื่อนย้าย ทั้งปล่อยและเคลื่อนย้ายเนี่ยที่ผ่านมาภาคเอกชนพวกนี้ ก็ไม่ได้เปิดเผย ถึงเปิดเผยก็เป็นข้อมูลที่อาจจะไม่ใช่ อย่างเช่น ปล่อย100แต่รายงานภาครัฐบอก50นี่ไงอันนี้คือต้องกังวลว่า มันจะได้ข้อมูลที่แท้จริงไหมนึกออกไหม ถูกไหมเคลื่อนย้าย50 ตัน แต่บอกว่าเคลื่อนย้าย20 ตัน ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่ากฎหมายฉบับนี้สร้างบุคลากรที่เก่งนะมีระบบที่อะไรอะระเบียบที่ออกมาสอดคล้องเนี่ยมีทีมแบบ เสือสิงห์กระทิงแรด ไปทำอะไรก็แล้วแต่ให้โรงงานพวกนี้ ไม่กล้าที่จะ พูดง่ายๆคือไม่กล้าที่จะโกหกนะไม่กล้าที่จะให้ข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยแต่ในพรบตัวนี้มันมีอยู่นะเขาก็เขียนไว้นะถ้าคุณให้การเท็จคุณต้องติดคุกกี่เดือนกี่ปีอะไรเขามีอยู่ แต่ถามจริงในทางปฏิบัติเนี่ย มันจะให้จริงไหมล่ะ เพราะทุกอย่างของกฎหมายมันมีเขาเรียกการบังคับใช้หมดแหละ ผมก็กังวลว่าหนึ่งเนี่ยไอการทำรายงานเนี่ยมันจะได้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงไหม แต่เป็นสิ่งที่ดีมากที่จะให้ต้องทุกหน่วยที่มีการปล่อยการเคลื่อนย้าย คุณจะต้องปล่อยต้องเคลื่อนย้ายคุณต้องรายงานข้อเท็จจริงออกมาเป็นสิ่งที่ดีถ้าทำได้เป็นสิ่งที่ดี ก็เห็นด้วยแต่ก็คือมีข้อกังวลอย่างที่บอกกันแหละว่ามันจะไม่ได้ข้อมูลที่แท้จริง นั่นแหละครับ
ค่ะ ในประเด็นที่ 2 นะคะ ท่านเห็นว่าการกำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีหน้าที่ประเมินปริมาณการปล่อยสารมลพิษในเขตพื้นที่รับผิดชอบตามมาตรา 15 และการให้อำนาจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการจัดส่งข้อมูลการประเมินปริมาณสารมลพิษ การนำข้อมูลไปประกอบการพิจารณาอนุญาต และการออกกฎข้อบัญญัติท้องถิ่นเกี่ยวกับการออกใบอนุญาต การพักใช้หรือการเพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการ ตามมาตรา 30 อาจก่อให้เกิดสภาพปัญหาในทางปฏิบัติหรือไม่อย่างไรคะ
ก็คือกฎหมายหลายๆตัววันนี้ ที่ออกมาเนี่ยพยายามที่จะให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั่นแหละคือเขาเรียกในภาคของอบทเนี่ยมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการแต่วันนี้กฎหมายฉบับนี้เขียนไว้ชัดมาก ในส่วนของอำนาจของพนักงานเจ้าหน้าที่ของอบตเนี่ย หนึ่งก็จะประเมินนะ มีทั้งประเมินสองเนี่ยมีการไปรวบรวมข้อมูลคือโรงงานเนี่ยรายงานมาที่อบต อบตเนี่ยเป็นคนประสานกับโรงงานมีโรงงานเนี่ยมา อบตเองก็มาสรุปข้อมูลรายงานเนี่ยเอารายงานตัวเนี้ยที่เราพูดถึงเนี่ยส่งให้กรมควบคุมมลพิษนึกออกไหม ทีเนี้ย ความพร้อมตรงนี้มีมากน้อยขนาดไหนเนี่ยนะฮะข้อแรกเลยเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าอบตเองเนี่ย ยังไม่มีนักวิชาการทางด้านสิ่งแวดล้อม ไม่มีนักวิชาการทางด้านเคมีนะ ไอการที่รับงานตัวนี้มาเนี่ย ก็จะต้องดูว่าความพร้อมจะมีระดับไหนจะเอาใครมาทำ เพราะว่าจริงๆแล้วนะบางอบตเองเนี่ยก็อาจจะไม่มีโรงงานเลยแหละ แต่บางอบตเนี่ยเอายกตัวอย่างแถวปาจีนแถวนั่นแหละนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นนิคมอุตสาหกรรมทั้งนิคมเนี่ยอบตเองต้องโอ้โหปริมาณงานที่จะออกมาเพราะมันไม่ได้แค่ทำแค่จัดทำรายงานส่ง รับรายงานส่งนะมันเขียนไว้ในกฎหมายว่า ให้อบตเนี่ยออกเทศบัญญัติก็คือออกระเบียบอะ แล้วอะไรไว้ นอกจากเทศบัญญัติแล้วเนี่ยให้อบตเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ในการที่จะ ประกาศปิดก็ได้ไม่ต่อใบอนุญาตก็ได้ นึกออกไหม ตรงนี้มันเป็นงานที่เข้ามานะเยอะมากอบตจะมีความพร้อมขนาดไหนถ้าหนึ่งไม่พร้อมเนี่ยหนึ่ง นักวิชาการที่อย่างที่ผมบอกอะ มีความพร้อมนะ เรียนรู้มามีประสบการณ์สองก็คือมีความ มีหลักธรรมาภิบาลมีความโปร่งใสมีจิตวิญญาณเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยถูกไหมมันจะต้องมีก่อนพอตรงนี้มีเสร็จเนี่ย ในองค์กรของอบต.เองเนี่ยก็ต้องมีหลักธรรมาภิบาล ต้องมีบุคลากรอย่าง1 2 3ที่ผมบอก2ก็คือความโปร่งใสธรรมาภิบาลให้ได้ ถ้าทำ2อย่างนี้ได้ก็ทำได้ แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีคือกฎหมายแบบนี้ มันจะต้องมีอะไรสักอันนึงที่มาเชื่อมโยงอ่ะแค่2หน่วยเพราะว่ามันเป็นหน่วยที่นึกออกไหมมันอาจจะเป็นแค่พรบที่มุ่งเน้นในเรื่องแค่รายงานแค่ข้อมูลการปล่อยถูกไหมการปล่อยการขนย้ายก็จริง แต่เมื่อมันออกมาเป็นกฎหมายเนี่ยมันก็จะต้องมีการตรวจสอบกันได้อะ ไม่งั้นเนี่ยไอ้ข้อมูลที่กรมควบคุมมลพิษได้มาเสร็จ เอาไปไหนเพราะแรกเลยในกฎหมายที่บอกว่าเอามาเผยแพร่ คนที่จะถูกต้มตุ๋นอยู่ตลอดคือพี่น้องประชาชนกฎหมายตัวนี้มันเป็นกฎหมายที่แบบดีนะแต่เพียงแต่ว่า วันนี้คอพอพร้อมขนาดไหน นะอบต.จะพร้อมจะปรับอะไรยังไงแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันน่าจะมีหน่วยงานอื่น ที่เข้ามา เหมือนประสานข้อมูลด้วย นะมันผิดพลาดยังไงข้อมูลมันไม่ตรงไปตรงมามันก็จะได้ตรวจสอบกันได้นะไหม มันจะได้เป็นพรบที่เกิดความสมบูรณ์แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนจริงๆ
ค่ะก็จะขออนุญาตสอบถามเพื่อเป็นบทสรุปส่งท้ายค่ะจะขออนุญาตสอบถามทัศนะท่านหรือว่าข้อเสนอแนะในประการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับร่างพระราชบัญญัติการรายงานการปล่อยและการเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมทั้งนี้เพื่อประโยชน์แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนการพิจารณาของวุฒิสภาและประชาชนโดยทั่วไปค่ะ
ครับ ก็ในมุมมองของผมเนี่ยผมเห็นด้วยนะ เห็นด้วยในสาระสำคัญนะฮะอย่างที่บอกว่า ทั้งการปล่อยการเคลื่อนย้ายเนี่ยมันเกี่ยวกับ พี่น้องประชาชนเกี่ยวกับความเป็นอยู่เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตสุขภาพชีวิต แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีบทเรียนมาแล้วหลายพื้นที่หลายอะไรใช่ไหม ที่เราได้รับผลกระทบจากไอสารปนเปื้อนพวกมลพิษพวกนี้ นะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยข้อมูลตัวหนึ่งก็คือข้อมูลในการ ปล่อยการเกิดการเคลื่อนย้ายเนี่ยเราไม่มี คือหน่วยงานไม่มีนะ กรมควบคุมมลพิษเขาก็ไม่มีอบต.เองก็ไม่มีใช่ไหม กรมควบคุมโรงงานเองเนี่ย ก็ไม่มีนะ อาจจะมีได้เท่าบางส่วนที่คาดคะเนคาดอะไรเงี้ยวันนี้ถ้าตัวนี้มันเกิดทำได้จริงเนี่ยนะแล้วก็ทำได้ข้อมูลที่ออกมาเนี่ย เป็นข้อมูลที่มีความเชื่อมั่นได้ถูกต้องเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์หนึ่งกับพี่น้องประชาชนแหละในพื้นที่นั้นเนี่ยจะได้รับรู้รับทราบและมีส่วนร่วมในการตัดสินใจมีส่วนร่วมในการ อะไรอะเสนอความเห็นในเรื่องของ ในส่วนของในการขยายโรงงานการตั้งโรงงานในภาคอุตสาหกรรมนะแต่อีกส่วนหนึ่งไอ้ข้อมูลพวกนี้มันจะมาเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานเนี่ย หน่วยงานจะได้รู้ไง รู้ว่าไอ้นี้มันอยู่ตรงนี้เท่าไหร่ใช่ไหมปราจีนบุรีมีโรงงานแบบนี้อยู่เท่าไหร่ใช่ไหมมีโรงงานประเภทนี้เท่าไหร่เพื่อมาเป็นการสร้างการบริหารจัดการในเรื่องของการที่จะ ลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากไอ้พวกทุกส่วนนะไม่ใช่ แค่สารมลพิษพวกนี้นะเพราะมันจะเกี่ยวเนื่องกับ แผนการจัดการอย่างอื่นอย่างเช่นพวกน้ำเสียใช่ไหม น้ำเสียกลิ่น เสียงแสงอะไรนะที่มันจะเกิดเป็นมลพิษต่อพื้นที่นั้นเนี่ยพอได้ข้อมูลตัวนี้มันก็จะเกิดประโยชน์แต่เพียงแต่ว่าข้อมูลตัวนี้เนี่ยมันต้องเป็นข้อมูล ที่อะไรอ่ะเป็นข้อเท็จจริงอ่ะไม่ได้เป็นข้อมูลที่ถูกสร้างขึ้นมา จนกระทั่งเอาไปทำอะไรไม่ได้นะ ทีนี้อีกอันหนึ่งวันนี้ ถ้ากฎหมายตัวนี้มันผ่านไปเนี่ยมันก็คงจะต้องอย่างที่บอกแหละว่าสองหน่วยงานเนี่ยโดยเฉพาะกรมควบคุมมลพิษเนี่ย ก็จะต้องรัฐบาลอันนี้ต้องพูดถึงรัฐบาลละ รัฐบาลก็จะต้องจัดสรร ทั้งบุคลากรงบประมาณขวัญกำลังใจอะไรไปให้ รวมทั้งอบต.ด้วยจะให้อบต.เข้าไปโดยที่แบบ ให้ผอ.กองช่างไปเป็นคนไปประเมินการปลดการปล่อย CO2 CO2 NO อะไรมันไม่ได้อะไม่ได้นะตรงนี้ต้องคิดหนักว่านะถ้าสร้างกฎหมายขึ้นมาแล้วไม่ได้ไปเตรียมการไม่ไปเสื้อผ้าหน้าผมอย่างอื่นให้มันเนี่ยมันก็จะไม่เกิดประโยชน์มันก็จะเป็นกฎหมายที่เป็นกฎหมายล่องลอย นะ วันนี้ผมก็อยากจะฝากว่านะถ้า เป็นไม่ได้เนี่ยมันก็คงจะต้องดูในเชิงรายละเอียดนะ ตัวเนื้อหาสาระของกฎหมายเนี่ยผมเห็นด้วยแล้วก็เห็นว่าก็โอเคนะฮะแต่บางอันเนี่ยก็คงจะต้อง เหมือนกับเป็นข้อกังวลอย่างเช่นเรื่องที่ให้อบต.ทั้งประเมินทั้งออกใบอนุญาตทั้งออกเทศบัญญัติ มันเหมือนแบบว่า เป็นห่วงกังวลก็คือเรื่องธรรมาภิบาลเรื่องความโปร่งใส แล้วก็ความชัดเจนในการหลายๆอย่างที่จะออกเทศบัญญัติออกอะไรตรงนี้ออกมานั่นแหละมันน่าจะมีหน่วยงานอื่นเข้ามามากกว่านี้ คงไม่ได้แค่2หน่วยนั่นแหละครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ บทสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะ ทางสำนักกฎหมายจะดำเนินการถอดความเป็นลายลักษณ์อักษรและเสนอท่านเพื่อพิจารณาก่อนดำเนินการเผยแพร่ต่อไปนะคะ แล้วก็การบันทึกภาพและเสียง และก็คลิปวิดีโอในครั้งนี้จะขออนุญาตท่านนำไปเผยแพร่ในช่องทางการประชาสัมพันธ์ต่างๆ
ครับ
ของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาด้วยค่ะ
ได้ครับไม่เป็นปัญหาขอบคุณมากครับ
ค่ะ สำนักกฎหมายขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ